ครับคนนี้ ไม่คุ้นนะครับ เฉลยให้ฟังแล้วกันนะครับ <laughs> ชายคนนี้นะครับชื่อลีกาซิงนะครับก็เป็นมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงนะครับ คนคนนี้เนี่ยก็มีคนเขามีเขาเรียกมี ผู้สอนหรือมีหนังสือเล่มหนึ่งของเขาเนี่ยน่าสนใจนะครับว่าอะไรครับซื้อบ้านแล้วก็รถภายในเวลา5 ปี เขามีหนังสือเล่มนี้เนี่ยดีนะครับถ้าเรามีเวลาเราไปหาดูนะครับ ก็ได้แต่ละเดือนเนี่ยเขาบอกได้เงินอยู่ประมาณ เงินไม่มากนะครับแค่ 10,000 หยวนนะที่เขาทำก็คือประมาณถ้าเป็นภาษาถ้าตีเป็นเลขไทยๆก็ประมาณสักมือนึงอะไรเงี้ยเขาก็ตีแบบคร่าวๆนะครับเขาเฉลี่ยใช้ยังไง คนนี้เป็นมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงนะเขารวยมากนะครับคนนี้ มีเรื่องเล่านะครับบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ชายคนนี้เป็นมหาเศรษฐีเขาก็ทำอะไรครับเขาก็ต้องมีคนขับรถ มีคนขับรถอยู่คนหนึ่งที่ทำงานมาเขามานานเนี่ยประมาณ30 ปี คือทำนั้นตั้งแต่หนุ่มๆจนถึงอายุมากแล้วตอนนี้คนคนนี้อายุ90กว่านะครับทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ชายคนที่คนขับรถว่าจะบอกกับเฒ่าแก่ว่าอะไรครับว่าโอ้ผมก็รับใช้เฒ่าแก่มานานแล้วผมก็อายุมากแล้ว ผมจะขอลาออก ลีกาซิงก็เลยทำไมครับบอกกับคนขับรถว่า โอ้คุณจะลาออกแล้วเหรอจะไปใช้ชีวิตบ้านไปที่ไปอยู่ที่บ้านใช่ไหมโอเคทางนั้นก็เขาก็เลยขอเขียนนะครับเช็คเป็นเงินประมาณ2 ล้านให้กับคนขับรถ คนขับรถว่าขอบคุณมากครับเฒ่าแก่ แต่ผมไม่ขอเอาครับเพราะผมมีเงินพอสำหรับตัวผมเองที่จะใช้ชีวิตในบั้นปลาย เฒ่าแก่ก็งงอะไร เขามีเงินได้ยังไงตั้งเลยครับ เขาทำงานเนี่ยขับรถให้กับผมเนี่ยได้เงินเดือนแค่เดือนละ 20,000 เอง เขาจะมีเงินเป็นหลายล้านได้ยังไงเพื่อจะใช้ชีวิตในบั้นปลายได้ยังไง คนขับรถก็เลยบอกว่าไงครับ โอ้ ผมเห็นเฒ่าแก่เนี่ยเวลาผมขับรถได้ใช่ไหมครับเฒ่าแก่เนี่ยคุยโทรศัพท์กับใครครับ คุยกับเพื่อนว่าโอ้เนี่ยตอนนี้นะต้องซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ยราคาดี ได้เงินดี โอ้ถ้าจะซื้อที่เลยครับต้องไปซื้อแถวย่านนี้ย่านนั้นเขาทำไมครับคนขับรถเนี่ยครับเขาก็ได้ยินเวลาที่เฒ่าแก่คุยกับลูกค้าหรือคุยกับคนอื่น คนขับรถทำไมครับเขาก็เลยไปเจียดเงินท่านิดหนึ่งไปเลยครับไปซื้อไว้ตามที่เฒ่าแก่บอกกับคนอื่น สุดท้ายเมื่อเขาอะไรครับพอเขาจะเกษียณตัวเองนะครับเขาก็เลยบอกกับเฒ่าแก่ว่าผมก็มีเงินประมาณ 10-20 ล้านสำหรับใช้ชีวิตบั้นปลายได้ เฒ่าแก่ก็งงสิครับ เรื่องนี้สอนให้อะไรครับบอกกับเราว่าคือมันเหมือนเราอยู่กับใคร เราเรียนรู้จากใคร คนขับรถเป็นแค่คนธรรมดาที่ขับรถไม่น่าจะเก่งอะไรแต่เขาอยู่กับอะไรครับอยู่กับคนเก่งอยู่กับอะไรครับเจ้าของที่เก่งมากแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีเขาทำไมครับเขาเรียนรู้จากคนคนนี้แค่ดูเหมือนเขาเป็นแค่คนขับรถแต่เขานะครับเขาซึมซับสุดท้ายชีวิตของเขาทำไมครับ ได้มีเขาเรียกพอออกจากงานก็มีกำไรในชีวิตของเขา ฉะนั้นวันนี้นะครับก็อยากจะให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับใน พอผมอ่านเรื่องนี้ในบทความเรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่า ผมก็เข้าใจถึงในพระคัมภีร์นะครับมีอยู่ตอนหนึ่ง กิจการบทที่4นะครับ ก็อยากจะให้เราได้อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันอันนี้ยังไม่ใช่ก่อนนะครับ โอเค ขอข้ามไปก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ1 2 3นะครับ ขณะที่เปโตรกับยอห์นยังกล่าวกับคนทั้งปวงอยู่ ปุโรหิตทั้งหลายกับหัวหน้ารักษาพระวิหารและพวกสะดูสีก็มา ด้วยความขัดเคืองใจยิ่งที่ท่านทั้งสองสั่งสอนและประกาศแก่กับคนทั้งหลายถึงเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายโดยการอ้างการคืนพระชนของพระเยซู พวกเขาจึงจับท่านทั้งสองขังคุกจนถึงวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเย็นแล้วแต่คนจำนวนมากที่ฟังคำสอนนั้นก็เชื่อจำนวนผู้ชายจึงเพิ่มขึ้นนับจากได้ประมาณ 5,000 คน ขณะนั้นเปโตรเห็น ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวกับพวกเขาว่า นี่แน่ท่านผู้ครอบครองพลเมืองและพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายจะไต่สวนเราทั้งสองในวันนี้ถึงการดีที่ได้ทำกับคนป่วยนี้และถามเขาว่าหายเป็นปกติได้อย่างไรก็ให้ท่านทั้งหลายกับบรรดาชนอิสราเอลทราบเถิดว่าโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตที่พวกท่านตรึงไว้ที่กางเขนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นมาจากตาย โดยพระองค์นั้นแหละชายคนนี้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกท่านจึงได้หายเป็นปกติ เมื่อพวกเขาเห็นความกล้าหาญของเปโตรกับยอห์นและรู้ว่าท่านทั้งสองขาดการศึกษาและเป็นคนสามัญก็อัศจรรย์ใจแล้วจำได้ว่าคนทั้งสองเคยอยู่กับพระเยซู ยิ่งพวกเขาเห็นคนนั้นที่หายโรคยืนอยู่กับเปโตรกับยอห์นพวกเขาก็ไม่มีอะไรจะคัดค้าน วันนี้นะครับก็ใน จากที่ตรงนี้เลยครับถ้อยคำนี้มาเลยครับ เปโตรกับยอห์นเนี่ยในกิจการบทที่3ได้บอกว่า มีชายคนหนึ่งที่เป็นง่อยมาตั้งแต่เกิด ญาติพี่น้องเขาทำไมครับ หิ้วเขามา ไว้ที่หน้าประตูพระวิหารในทุกๆวันเพื่ออะไรครับ เพื่อจะมาขอทานสมมติว่าเหมือนกับเวลาที่เราไปในพระวิหารก็มีคนมาอย่างพวกเราเข้ามาเห็นเลยครับคนขอทานโอ้น่าสงสารจัง เขาทำอะไรครับเอาเงินให้ คนนี้รอมาอย่างนี้เป็นเวลานานแล้ว และวันนี้ทำไมครับเมื่อวันหนึ่งเปโตรกับยอห์นมา เขาก็คิดว่าเขาจะได้เงินจากเปโตรกับยอห์นแต่เปโตรกับยอห์นบอกมองดูเราสิแต่เราไม่มีเงินให้ คนนั้นก็ทำไมครับ บอกให้ดูแต่ไม่มีเงินให้เราอยากจะดูไหม คงไม่ค่อยอยากจะดูเมื่อวานไปแจกข้าวไปแจกของนะครับ กลับมาเราคุยกันยังไงครับรู้ไหมครับ เวลาที่เราไปแจกใบปลิวเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะเอาเลย มีแต่เลยครับอะไรเรื่องอะไรครับอ๋อเรื่องของใบปลิวเรื่องพระเยซูครับโอ้ขอไม่เป็นไรครับไม่เอาครับ แต่พอไปแจกข้าวสารเลยครับโอ้ไปแจกสิ่งของเลยครับโอ้โหไอ้กำมลยังไงครับ วิ่งมาจนเราบอกว่าอะไรครับกรุณาช่วยต่อแถวหน่อยได้ไหมครับ เพราะไม่งั้นมันจะหยิบของเราเองแล้ว นี่เป็นความแตกต่างถ้าเป็นเราเราอยากได้ของนะครับเราก็อยากจะมองแต่เป็นตัวให้มองใช่แต่ไม่มีเงินให้ แต่เป็นตัวอะไรครับเรามีให้ก็คือในนามพระเยซูจะรักษาคุณ ในนามพระเยซูทำไมครับให้ลุกขึ้นและเดินไปเถิดและคนนี้นะอยู่ที่ประตูพระวิหารทำไมครับ ลุกขึ้นและเดินเข้าไปในพระวิหาร และไปอยู่ต่อหน้า คนที่มาในพระวิหารนั้นแล้วก็สรรเสริญนมัสการพระเจ้าร้องเพลง คนทั้งหลายทำไมครับก็อัศจรรย์ใจและตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้นั่งอยู่ที่หน้าประตูขอทานไม่ใช่หรือทำไมวันนี้อยู่ที่หน้า ด้านหน้าและนมัสการพระเจ้าได้ยังไง โดยปกติคนยิวเขาบอกอะไรครับคนพิการไม่ให้เข้าไปในพระวิหาร ต้องเป็นคนที่ร่างกาย แข็งแรงและร่างกายสมส่วนสมประกอบต้องครบทุกส่วน หูแบ่งไม่ได้ขาขาดไม่ได้ คนคนนี้ได้รับการรักษาแล้วไม่เป็นง่อยแล้วเขาครบทุกส่วนเขาก็เลยนมัสการพระเจ้าได้เขาก็เลยอัศจรรย์ และพวกเขาทำไมครับพวกเขาก็เลยคิดว่าโอ้โหเปโตรกับยอห์นเนี่ยกล้าหาญมากนะครับประกาศเรื่องพระเยซูได้อย่างไร เขาก็เลยคิดไปคิดมาทำไมครับว่าโอ้สองคนนี้เคยอยู่กับพระเยซู เขาใช้ชีวิตร่วมกับพระเยซูมาก่อนเขาก็เลยมีความกล้าดังนั้นวันนี้ก็เลยลุกมาจากนี้ครับมาจากตอนนี้แหละว่าเขาอยู่กับพระเยซูมาก่อนเขาเลียนแบบพระเยซูเขาเลียนแบบพระเจ้ามาแล้ว คนทั้งหลายพูดมาเลยครับเขามีความกล้าหาญของเขาเนี่ยมาจากไหนครับ การศึกษาก็ไม่มีเป็นคนธรรมดาธรรมดา ไม่ได้อยู่ในตระกูลที่ชนชั้นสูง ไม่ได้อยู่ในตระกูลที่อะไรครับร่ำรวย ไม่ได้อยู่ในตระกูลที่อะไรครับ เป็นคนที่มีสังคมมีหน้ามีตา แต่เขาเป็นคนธรรมดาเป็นคนที่ขาดการศึกษาไม่มีความรู้ไม่เคยเรียนหนังสือแต่ทำไมครับวันนี้เขามีความกล้าหาญวันนี้เขาสามารถประกาศเรื่องพระเยซูวันนี้เขาสามารถยืนหยัดถึงความเชื่อของเขาได้อย่างเต็มเปี่ยมได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาเคยอยู่กับพระเยซูเขาเรียนรู้จากพระเยซู แล้วอะไรล่ะที่เรากำลังเรารู้จักพระเยซูที่เราติดตามพระเยซูมาเนี่ยบางคนจะ5 ปี10 ปี20 ปี มีอะไรบ้างที่เป็นการบ่งบอกถึงชีวิตของเราว่าเราอยู่กับพระเยซูแล้วเราอะไรครับแสดงออกมาถึงการที่เราอยู่กับพระเยซูเนี่ยเราเชื่อในพระเยซู มีอะไรที่เป็นการแสดงออกมาบ้างในชีวิตของเรา คำถามนะครับอยากให้เราถามเรื่องนี้ทำอะไรครับ เรื่องนี้บอกว่าอะไรครับเปโตรกับยอห์นเนี่ยเขาถูกจับอะไรครับ เขาถูกจับ คุกอยู่ในคุกไม่พออีกวันหนึ่งเขาทำอะไรครับโอ้โหดูสิพวกเขารู้สึกไม่สบายใจ เพราะทั้งสองคนนี้ครับ ประกาศการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซู ทั้งที่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนผมก็บอกอะไรครับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็บอกว่าเปโตรเนี่ยพอพระเยซูถูกจับและพระเยซูตายไหมครับหนี แต่พระเยซูไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งในยอห์นบทที่21พระเยซูบอกกับเขาชัดเจนว่าเจ้ารักเราหรือ ถ้ารักพระเยซูทำไมครับ เลี้ยงแกะของเรา ดูแลผู้เชื่อ ทำไมครับเปโตรกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่กลัวทีนี้ และคนเหล่านี้ทำไมครับขัดเคืองใจเขารู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจเพราะอะไรครับ เพราะว่าคนพวกนี้เป็นคนที่ฆ่าพระเยซูเอง แล้วใครล่ะจะพอใจล่ะ ถ้าการเมืองตอนนี้ก็ทำไมครับรู้สึกโจมตีกันมากมาย นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมครับเขาก็เลยไม่พอใจเขาก็เลยคิดว่าอะไรครับคนเหล่าเปโตรกับยอห์นเนี่ยอ้างถึงการเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูแต่จริงๆเปโตรกับยอห์นไม่ได้อ้างแต่เป็นความจริง นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นในวันนี้นะครับก็อยากจะให้เราได้เห็นว่าสองคนนี้ทำอะไรครับเขามีจุดยืนที่ชัดเจนเขากล้าหาญมากเขายืนหยัดอยู่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเคยอยู่กับพระเยซูและในพระคัมภีร์คนทั้งหลายที่ฟังคำสอนของเปโตรกับยอห์นทำไมครับเพิ่มจำนวนได้ประมาณ 5,000 คน เริ่มมีคนมากขึ้นเขากล้าหาญเขายืนหยัดเพราะอะไรครับเขาเคยอยู่กับพระเยซู พระเยซูตายเพราะอะไรครับยืนหยัดในความเชื่อในความถูกต้องเปโตรก็ไม่กลัวตายเพราะอะไรครับเพราะเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราอยู่กับใครเราก็จะเป็นแบบนั้นนี่คือคำพูดของคนทั่วไปที่บอกแล้วครับเราเรียนรู้จากใครอ่ะเราอยู่กับนักปราชญ์เราก็จะเป็นปราชญ์ ถ้าเราจะเรียนรู้จากใครมันวันนี้นะครับให้เราบอกให้เราเรียนรู้จากพระเยซูนะครับเพราะอะไรครับในพระคัมภีร์ให้เราอ่านด้วยกัน1 2 3นะครับ เหตุฉะนั้นท่านจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก พวกท่านจงมีใจเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา พระคัมภีร์บอกอะไรครับในเอเฟซัสบอกให้เราเลียนแบบของพระเจ้าเลียนแบบพระเยซูคริสต์เพราะอะไรครับ เราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นผู้เชื่อเราเป็นลูกแกะของพระเยซู เราก็ต้องเลียนแบบลูกพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นผู้เลี้ยง เราต้องตามอย่างพระเยซูคริสต์ เราเลียนแบบนะครับก็คืออะไรครับเลียนแบบตรงนี้ก๊อปปี้นะครับไม่ใช่เรียน รอเรือแต่เป็นรอลิง คือเราถ่ายเอกสารมาเป็นเรียนมันก็คือเป็นออกมาแบบนั้นเราเลียนแบบเหมือนของก๊อปปี้ใช่ไหมครับที่เราชอบ ได้ยินนะครับสมัยก่อนเนี่ยเมื่อประมาณ5 ปีก่อนนั้นนี่เลยครับรู้สึกว่าของที่มาจากจีนเราก็รู้สึกจะกลัวกันเพราะอะไรครับก็กลัวว่าจะของไม่ดีไม่มีคุณภาพ แต่พอหลังๆมาทำไมครับก็เริ่มมีคุณภาพ ยิ่งนับวันนะครับเราใช้โทรศัพท์อะไรครับ มาจากเมืองจีนหมดเลยนะครับ แทบจะทุกยี่ห้อทุกรุ่นมาจากที่ไหนครับมาจากเมืองจีน แม้แต่ iPad iPhone ที่เราใช้กันอยู่ก็มาจากไหนครับมาจากเมืองจีน แต่ว่าเจ้าของเป็นใครครับอยู่อเมริกา แต่ไม่มีโรงงานผลิตอยู่ที่อเมริกาแม้แต่โรงงานเดียว ผลิตที่ไหนครับที่เมืองจีน แต่ไม่เลยครับเป็นของที่มีคุณภาพเขาก็เลยทำอะไรครับเมืองจีนก็ก๊อปปี้ iPad iPhone มาบ้าง ลักษณะก็คล้ายๆกัน แต่มีคุณภาพนี่พระคัมภีร์บอกแล้วครับเราเลียนแบบพระเจ้าไม่ได้เลียนแบบสิ่งอื่นให้เราก๊อปปี้จากพระเจ้า พระเจ้าทำไมครับเพราะอะไรครับในพระคัมภีร์ว่าอะไรครับเพราะพระเจ้ามีใจเมตตากรุณา คือพระเจ้ามีใจเมตตากรุณามีความอะไรครับ นี่การแสดงออกมาที่เรามีอะไรบ้างที่เราแสดงถึงการเมตตากรุณากับเพื่อนบ้านของเรา กับคนใกล้ชิดของเรา กับอะไรครับเพื่อนร่วมงาน กับใครครับกับในสังคมที่เราอยู่ อันนี้วันนี้นะครับสิ่งนี้อยากจะให้เราได้เห็นนะครับว่าเรายืนหยัดและเราสามารถเลียนแบบพระเยซูได้เพราะอะไรครับเพราะว่าสองคนนี้ก็เป็นแบบอย่างว่านะครับเขาอ้างเขาบอกในนามพระเยซูเท่านั้นแหละที่สามารถทำให้เขาเลยครับยืนหยัดและกล้าหาญได้ เขาไม่ใช่ดูจากใคร เขาไม่ใช่อะไรครับ ทำในนามหรือในชื่อของคนอื่นแต่เขาทำเลยนะครับในนามพระเยซู ให้เราเลียนแบบพระเยซูทำไมต้องเลียนแบบพระเยซูผมมีคำ จะหนุนใจพี่น้องนะครับ ข้อนี้บอกเลยครับเปโตรกับยอห์นเนี่ย เขาสองคนถูกอะไรครับขู่ข่มขู่เพราะอะไรครับ พวกปุโรหิตซาดูสีพวกผู้นำศาสนานะครับเขาคุยกัน สุดท้ายเขาก็เลยขู่เปโตรว่าอะไรครับ อย่าไปพูดเรื่องนี้อีกต่อไปนะ ให้หยุดแค่นี้แหละไม่ต้องประกาศต่อไปเรื่องพระเยซูแต่สองคนนี้ทำไมครับ เปโตรก็ตอบมาเลยครับว่าเฉพาะว่าพระเจ้าควรจะเชื่อฟังพวกท่านหรือควรจะเชื่อฟังพระเจ้า ลองคิดดูสิ นี่เป็นคำพูดที่ทำให้เลยครับ คนถามเนี่ยพวกปุโรหิตทำไมครับยิ่งโกรธมาก ยิ่งแค้นมาก เขาอยากจะจับเปโตรแล้วครับยอห์นฆ่าทิ้งซะ แต่เขาทำไม่ได้เพราะอะไรครับในพระคัมภีร์บอกอะไรครับเพราะว่าคนทั้งหลายที่เชื่อหรือคนที่ได้ยินเนี่ยเขาก็รู้สึกมีความเชื่อและมีความไว้วางใจเหมือนกับว่าเชื่อมั่นในคำพูดของเปโตรกับยอห์นหรือสาวกพระเยซู บ้ามาจากอะไรครับมาเรื่องที่พระเยซูเรื่องราวของพระเยซูเนี่ยเขามั่นใจเขาก็เลยไม่กล้าทำอะไรเพราะมีคนตามมากขึ้นมากขึ้น นี่เป็นอะไรครับนี่เป็นคำพูดของเปโตรนะครับ เขาทั้งหลายทำไมครับเปโตรก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับสิ่งที่เขาได้เห็นและได้ยินมา เพราะเขาได้เห็นเลยครับได้ยินถึงเรื่องของพระเยซูมาตั้งนานแล้วฉะนั้นเขาไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้ว่ามันไม่จริง ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าเขาไม่สามารถตามได้ไม่สามารถเลียนแบบได้ เปโตรก็เลยต้องเลียนแบบพระเยซูคริสต์เปโตรก็เลยต้องทำตามและนี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราว่าอะไรครับให้เราเลียนแบบพระเยซูทำไมครับสิ่งที่พระเยซูสอนสิ่งที่พระเยซูเป็นสิ่งที่พระเยซูกระทำทุกอย่างเลยครับมันมีคุณค่าและมีความหมาย ในพระคัมภีร์บอกอะไรครับให้ทำไมต้องเลียนแบบล่ะเพราะหลายคนว่าอะไรครับให้เราอ่านพระคัมภีร์3ข้อนี้ด้วยกัน1 2 3นะครับ บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้พัก จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของท่านจะได้หยุดพัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา พระคัมภีร์ว่าอะไรครับอยากจะให้เราเรียนทำไมครับ เราต้องเลียนแบบพระเยซูทำไมต้องมาหาพระเยซูเพราะอะไรครับบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยให้มาหาพระเยซู แต่หลายครั้งเราเหน็ดเหนื่อยแต่เราไม่หาพระเยซู เรากลับไปหาใครครับ ไปหาทีวี ไปหาใครครับไปหาโทรศัพท์ ไปหาอะไรครับ ไปหาสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่พระเยซู แต่ในพระคัมภีร์บอกอะไรครับให้เรามาหาพระเยซูและเราจะได้พัก เราจะได้หยุดพักเราจะได้หายเหนื่อยเพราะในพระคัมภีร์อะไรครับพระเยซูว่าแอกของพระเยซู เหมาะสำหรับทุกคน ไม่ได้หนักนะครับเบานะครับตรงนี้ว่าเบามาก แต่บางทีเราคิดว่าเราหนัก เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราคิดว่าการที่เรา มาหาพระเยซูนี่เป็นเรื่องที่หนัก เรื่องที่ลำบากมากเพราะอะไรครับ มันต้องกลับมาคิดดูว่าเพราะมันสวนกันนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้ เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้บอกอะไรครับมันเบาอ่ะแต่เรารู้สึกมันหนักเพราะอะไรอ่ะมันต้องมีบางอย่างที่อะไรครับ มันไม่อะไรครับไม่ปกติแน่นอน ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้สองข้อนี้ และเขากลับใจเชื่อพระเยซูและเขาเป็นคนพิการนะครับเขา ถูกตีที่ท้ายทอยแล้วก็เลยพิการไปซีกหนึ่ง เดินซีกหนึ่งใช้การไม่ได้เหลือแต่ซีกเดียวนะครับเป็นคนที่น่ารักมากแต่ตอนที่ดีๆเขาก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่า เขายังปกติอยู่แต่วันหนึ่งที่เขาโดนตีและเขานอนโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเดือนนะครับออกมาจากโรงพยาบาลมานอนที่บ้านใน 2-3 เดือน และเขาเริ่มเดินได้เขาเดินเนี่ยผ่านหน้าโบสถ์โบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์เล็กๆนะครับเป็นห้องแถวเนี่ยเป็นสักนิดหนึ่งและมีป้ายนี่เขียนไว้เขาอ่านเสร็จเขารู้สึกไงครับ เขาเหนื่อยจริงๆชีวิตของเขาเขาเลยอยากจะเข้าไปดูว่าทำไมพักยังไงพอหลังจากนั้นทำไมครับเขาได้รู้จักพระเจ้า เขาเป็นคนที่น่ารักมากนะครับโอ้ชีวิตเขาจากที่อะไรครับคนเที่ยวกลางคืน คนมีศัตรูมากมายสร้างศัตรูเยอะแยะไปหมดเลยจนอะไรครับถูกตี แต่วันนี้เขาเป็นคนที่อะไรครับใจกว้างมาก เขาพิการ แต่เขารักพระเจ้า ยังดีกว่าเลยครับที่เขาปกติแต่เขาเกเรมาก เขาได้มาพักในสงบในพระเยซูคริสต์จริงๆ เขาได้เห็นภาพแบบนี้ฉะนั้นเดี๋ยวจะหนุนใจให้เรากลับมาที่พระเจ้ากลับมาที่พระเยซูคริสต์เราต้องเรียนรู้จากพระเยซูต้องเอาแบบอย่างพระเยซู แบบอย่างพระเยซูจากไหนครับ อยู่ในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยให้เรากลับมาที่พระเยซูคริสต์ แต่ถ้าเราเหนื่อยแต่เราไปหาที่อื่นเราจะไม่เจอแน่นอนนะครับ และในพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งให้เราอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3นะครับ เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่านสันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย อ่านด้วยกันอีกครับการเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตายและการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข ปัจจัยอยู่กับพระวิญญาณ ในข้อนี้มาเลยครับสันติสุขเราอยากจะมีสันติสุขเราต้องมาหาใครครับ มาหาพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูว่าให้เราเลียนแบบจากพระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า แต่ในชีวิตจริงเราบางหลายครั้งไหมครับเรารู้สึกไม่มีความสุข เรารู้สึกขาดความสุขขาดความชื่นชมยินดีแต่วันนี้บอกเลยครับให้เรามาหาที่พระเยซูคริสต์พระเยซูว่าอะไรครับสันติสุขของพระเยซูที่ให้กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลกนี้ แสดงว่าอะไรครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยวัตถุสิ่งของแต่ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าจิตใจของเราเนี่ย เราใกล้ชิดพระเจ้าเราจะมีความสุข แม้ว่าในเวลานี้นะครับเรามีโรคระบาดที่เกิดขึ้น หลายคนเป็นกังวล หลายคนเครียดใช่ไหมครับประเทศไทยก็มี คนฆ่าตัวตาย เราได้ยินข่าวบ่อยๆว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะอะไรครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เกิดความเครียดงานก็ไม่ได้ทำเงินก็ไม่มี ค่าใช้จ่ายที่ตามมาไม่มีเงินจะจ่ายทำไมครับฆ่าตัวตาย เป็นหนี้เจ้าหนี้มาตามไม่มีเงินจ่ายไหมครับฆ่าตัวตาย หรือฆ่าเจ้าหนี้ ฆ่ากันเยอะแยะไปหมดเลยทุกๆวันที่เราได้ยิน สิ่งเหล่านี้ทำไมครับเพราะว่าเรียกว่าสันติสุขมันหายไปคนก็เลยครับวุ่นวายแต่ในพระคัมภีร์บอกเลยครับให้เรากลับมาที่พระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูเลยครับให้สันติสุขกับเราได้ไม่ใช่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่โลกนี้ให้กับเรา โลกนี้คือให้เลยครับเราได้เรามีความสุข เราได้เราชื่นชมยินดี เราได้เลยครับเราดีใจ แต่พอเราไม่ได้นะครับ รู้สึกเศร้าเสียใจหดหู่ พระเยซูคริสต์บอกเลยครับอย่าให้เราเป็นทุกข์นะครับและอย่ากลัวเลยให้มาหาพระเยซูเพราะพระเยซูได้มอบให้กับเราแล้วเพียงแต่เรามาหาพระเยซู และอะไรครับตรงนี้หมดอะไรครับการเอาใจใส่เนื้อหนังก็คืออะไรครับ ร่างกายของเราเนี่ยก็คือความตาย อย่างเช่นอะไรครับ เอาใจใส่เนื้อหนัง เราดูแลบำรุงแต่เนื้อหนังของเรา ทำหน้าให้มันสวยขึ้นอะไรครับไปตกแต่งศัลยกรรมหน้าตาส่วนสูงมากอะไรทั้งหลายที่ทำขึ้นมาแต่วันหนึ่งทำไมครับมันก็ต้องตายอยู่ดีแหละ แต่ในพระคัมภีร์การใส่ใจในพระวิญญาณในพระเยซูในฝ่ายวิญญาณทำไมครับมีแต่ชีวิตกับสันติสุข เมื่อเราสนใจในพระเจ้าของพระเจ้าดูเหมือนเรารู้สึกว่าเราขาดทุนแต่ทำไมครับเมื่อเราจากโลกนี้เราจะมีชีวิตนิรันดร์ เราจะไม่มีอะไรครับเราจะไม่รู้สึกทรมานเราจะมีสันติสุขในนะครับอยู่กับพระเจ้าที่บนสวรรค์ เราต้องการอะไรเราตายแล้วเราต้องตกนรกกับเราตายแล้วเราอยู่กับพระเจ้าเราเลือกดูนะครับ ข้อนี้เนี่ยก็คือมันบางทีเลยครับ ก็คือเหมือนเอาใจใส่ในพระวิญญาณเนี่ยบางฉบับว่าปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือเมื่อใจเราสนใจเรื่องของฝ่ายวิญญาณเรื่องของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูคริสต์เราติดตามพระเจ้าเราสนิทกับพระเจ้าเนี่ยใจเราจดจ่ออยู่ที่ตรงเนี้ยคือการเอาใจใส่ ถ้าเราไม่จดจ่อเลยครับเราก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจ นี่เป็นถ้อยคำพระเจ้านะครับที่อาจารย์หนุนใจมาว่าให้เรากลับมาที่พระเจ้าเราจะมีสันติสุขในพระเจ้านะครับ แต่วันนี้ผมก็อยากจะบอกหลายครั้งเราเจอเลยครับ เราอยากจะมีความสุข เราอยากจะแสวงหาความรัก ทุกคนอยากได้เลยครับความรักเก่าเราใจใส่ อยากได้เลยครับ อยากได้ความอบอุ่น อยากได้ครอบครัวที่ดี อยากได้ลูกที่น่ารัก อยากมีชีวิตที่มีความสุขแต่เราสนใจอะไรอ่ะ เราไม่ได้เลียนแบบพระเจ้าเราไม่ได้เลียนแบบพระเยซูแต่กลับเลียนแบบอะไรครับ เลียนแบบจากดารา โอ้ดาราคนนี้โฆษณาหน้าตัวโฆษณาอะไรครับสินค้าใช้แล้วหน้าขาวนะทำไมครับไปซื้อซะ เราเลียนแบบจากอะไรครับ ใน YouTube ในหนัง เราเลียนแบบจากสิ่งที่เป็นเลยครับต่างๆมากมายแต่เราลืมไปว่าเราไม่เคยเลียนแบบจากพระเยซูคริสต์เลย เราก็คิดว่าเราอยากได้อะไรครับอยากได้ความอบอุ่นในครอบครัวแต่มัวแต่ดูทีวี มัวแต่อะไรครับ มัวแต่เล่นโทรศัพท์ มัวแต่เล่นเกม เราคิดว่าเราจะมีครอบครัวที่อบอุ่นได้ไหมครับ มันก็คงจะยากนะครับ ให้เรากลับมาที่เลียนแบบที่พระเจ้าให้เรากลับมาเริ่มต้นที่พระเจ้านะครับก็อยากจะหนุนใจว่าเราเจออะไรก็แล้วแต่เรากลับมาที่พระเจ้าเพราะอะไรครับ ถ้าเรากลับมาที่พระเยซูคริสต์เปโตรกับยอห์นเจอเลยครับเจอการข่มเหง เปโตรกับยอห์นเจออะไรครับการข่มขู่ เปโตรกับยอห์นเจออะไรครับจับขังไว้ในคุก แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขไหม ไม่เคยครับ ถ้าเขาคิดว่าเขากลัวเขาไม่มีความสุขเขาคงไม่พูดเรื่องของพระเยซูแล้วเขาคงจะหยุดแค่นั้นแหละ แต่ในพระคัมภีร์ว่านะครับเขาไม่ได้หยุดแต่เขาทำอะไรครับยิ่งมีความกล้าหาญมากขึ้น เขายิ่งกล้ามากขึ้น และยิ่งทำมากขึ้นเพราะเขารู้ดีว่าอะไรครับสิ่งที่เขาได้ยินมาและสิ่งที่เขาได้เห็นมากับตาในชีวิตของเขาเนี่ยเรื่องราวของพระเยซูมาเป็นจริง และมาเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเขาก็เลยไม่กลัวคำพูดของมนุษย์ เรากลัวอะไรครับเรากลัวคำพูดของคนอื่น เรากลัวอะไรครับคนอื่นดูถูกเราเรากลัวคนอื่นจะคิดว่าเราเชื่อพระเยซูเราไปโบสถ์เราอธิษฐานเดี๋ยวเขาไม่รักเราเขาไม่คบกับเราเราก็เลยทำอะไรครับรู้สึกว่าแอบแอบไปก่อน นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เปโตรทำไมครับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเพราะเขาเคยอยู่กับพระเยซูและเขามีชีวิตที่เขาได้ยินมากับตัวเองเขาได้ประสบการณ์กับตัวเองอันนี้อาจารย์หนุนใจนะครับว่าให้เรากลับมาที่พระเจ้านะครับว่าเลียนแบบพระเจ้าเราเลียนแบบพระเจ้าได้อย่างไรครับก็อยากจะหนุนใจนะว่าเราใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์สั้นๆในแต่ละวันผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นแน่นอนนะครับเราจะเห็นการเกิดการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา สันติสุขของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา สันติสุขของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับเราต้องการความรักเราก็จะได้ความรักเราอยากจะมีความชื่นชมยินดีเราก็จะมีความชื่นชมยินดีในท่ามกลางที่ เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เราอยากจะได้รับอะไรครับเสียงหัวเราะ ไม่ใช่ดูตลกหม่ำจมกนะครับหรือสามอะไรนะสามอะไรแกงสามชาติแล้วก็จะมีความสุข น่าจะหัวเราะสักพักหนึ่งแต่สักพอ ผ่านไปนะครับ กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าการหัวเราะในพระเจ้านะครับเราจะมีความชื่นชมยินดีไม่ใช่เฉพาะแค่ชั่วคราวชั่วคราวนะครับก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าในพระคัมภีร์นะครับก็ให้เราได้เรียนรู้ว่าเราอยู่ที่ใคร เราอยู่กับใครนะครับในเวลานี้ เราเรียนรู้จากใคร อันนี้เป็นคำถามนะครับอยากจะถามว่า เราอยากจะมีความสุขอ่ะและเรากำลังเรียนรู้จากใครล่ะ จากในหนังในละคร เอารู้สึกว่าเศร้าตามละคร อิงตามโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเราก็ให้เรากลับมาเรียนรู้จักพระเจ้าพระเยซูคริสต์และเราจะมีความชื่นชมยินดีแน่นอนนะครับเราจะมีสันติสุขของพระเจ้าเราจะมีความรักเราจะมีความอบ